ทำความเคารพ
โอ้โหเสียงดังฟังชัดยอดเยี่ยมมากเลยนะคะคุณครูชื่อคุณครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะครูเป็นครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองแว่นเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งปีนี้ดีใจมากเลยนะคะนักเรียนห้องเรามีสิบห้าคน มีสิบห้าคนผู้ชายผู้ชายหกคนผู้หญิงเก้าคน นะเป็นที่น่ายินดีมากเลย อ่าปรบมือให้กำลังใจตัวเองด้วยค่ะ ดังๆเลยค่ะ เจอกันตอนเช้าๆมา warm up กันก่อน ตบมือดังๆตบให้ดังกว่านี้ตบให้ดี ตบให้ดีกว่าเดิมเดิมสอง โอ้โหเสียงดังอู้ชื่นใจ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 ชักแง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 กชักแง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 กชัก เอาไหนลองลุกขึ้นมาชักสิชักกี่ลูกหนึ่งสองสามชักแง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 กชัก เอายืนอยู่กับที่หากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง เอาให้ดังกว่านี้หากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง เอาข้างหลังยืนขึ้นด้วยครับยืนขึ้นด้วยลูก
ยืนขึ้นดิ
หากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง โอเคยืนขึ้นหันหน้ามาหาครูค่ะ อ้าวมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่อ้าวมือมือมือตบตัก แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือชักแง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 กชัก หากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง เอาให้ดังกว่านี้หากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายจงขันเสียงไก่ปะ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 โอ เอานั่งที่เลยค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับตัวเองด้วยค่ะดังๆเลยค่ะ เอาดังๆเลยค่ะดังๆเลยค่ะ เอานั่งที่ค่ะเอานักเรียนคะนักเรียนมาดูนะคะเอาวางดินสอก่อนลูกวางดินสอวางสมุดก่อน วางดินสอวางสมุดก่อนลูกนั่งตัวตรงค่ะนั่งตัวตรง นักเรียนฟังครูนะคะไหนใครอยากเขียนลายมือสวยยกมือ ไหนใครอยากเขียนลายมือสวยยกมือ
หนู
หนูค่ะนักเรียนขาเวลาพูดเราต้องมีหางเสียงด้วยนะคะหนูค่ะหนูครับเข้าใจไหมครับ
ค่ะ
เอามือลงค่ะ ครูครูคิดว่าพวกเราเนี่ยน่ารักทุกคนเลยตั้งใจเรียนนั่งตัวตรง นั่งตัวตรง นั่งตัวตรงลูกคนเก่งของแม่นั่งตัวตรงค่ะ หันหน้ามาทางนี้ค่ะหันหน้ามาทางนี้ ครูคิดว่าพวกเราเป็นเด็กดีทุกคนแล้วก็ต้องเขียนหนังสือสวยทุกคนเลยเชื่อไหม ไหนใครทำได้ยกมือ เอาวางดินสอก่อนลูกวางดินสอก่อนวางดินสอก่อน นักเรียนดูบนกระดานนะคะวางดินสอก่อนนั่งลงลูกเอามือลงค่ะนักเรียนดูนะคะครูจะพาเขียนกอไก่นักเรียนดูก่อนนะคะ เขียนกอไก่ในบนอากาศนะอ้าว นักเรียนยกมือขึ้น หนึ่ง ลากขึ้นไปหนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองเข้าไปเอาใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าดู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 ก่อนนะ นักเรียนขาวางดินสอไว้ก่อนลูกลูกวางดินสอฟังแม่ก่อนนะลูกฟังแม่ครูก่อนอ่าดูนะคะเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูนะ อ่าหนึ่งลากขึ้นไปแบบนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าเอาใหม่ โอ้ยมันเบี้ยวเลยเอาใหม่นะ เอาใหม่นะคะดูดูดูจะเขียนกอไก่ใหญ่ให้ดูเดี๋ยวเราทำมือตามเอามือกอดอกไว้ก่อนค่ะ กอดอกไว้ก่อนยังไม่ต้องเขียนเลยค่ะวางดินสอไว้คุณลูกขาวางดินสอไว้อ่ะ หนึ่ง สองสาม สี่ สี่แล้วก็ห้า
ลูกสาว
เห็นไหม อ้าวทีนี้ถ้าครูเขียนตัวเล็กๆหนึ่ง ยังไม่ถึงบรรทัดนะคะเลยครึ่งบรรทัดไปนิดนึงวางดินสอก่อนวางดินสอก่อนเอามือกอดอกเอามือกอดอกไม่ต้องจับดินสอเอามือกอดอกไม่ต้องเขียนอะไรทั้งนั้นค่ะให้ฟังครูอย่างเดียวเดี๋ยวเราเขียนกอไก่ให้ถูกต้อง หนึ่งดูหนึ่ง เอาพูดตามที่สอง
สอง
หักมาทางขวามือ
สา
สาม
ม สี่
สามก็คือหักออกมาด้านซ้าย เอาสี่
ห้า
เดี๋ยวสี่แล้วนะ ห้าดู สวยไหม
สวย
เอาอีกทีเราช่วยกันนับ กอดอก นิ่งกอดอกเงยหน้าขึ้นเอาดูนะคะ อ่าดูดูดูช่วยกันนับนะ หนึ่ง ดังๆหนึ่ง
หนึ่ง
สอง สองก็คือเราหักเข้าไปทางขวามือนะ อ่ะ สามเนี่ยเป็นแบบเนี้ยเราต้องทำปากปากมันจะเว้าเข้าไปเพื่อที่จะทำทำปากตรงตรงจิกอ่ะที่จะจิกกินข้าวเข้าใจไหม
ครับ
หนึ่งสองสามต่อไปสี่ สี่ทำหลังคาโค้งๆก่อน ห้า เข้าใจยัง
เข้าใจครับ
เพราะบางคนเขียนกอไก่มาแบบเนี้ย ถูกไหม
ไม่ถูก
ไม่ถูกมันไม่สวยลูกไม่ถูกแบบเลยเอาลบออก เอาช่วยกันช่วยกันเขียนอีกทีนึงเงยหน้าขึ้นกอดอกค่ะเงยหน้าขึ้นกอดอก หนูวางดินสอค่ะหนูวางดินสอค่ะวางดินสอครับคนเก่งของคุณแม่วางดินสอ นั่งตัวตรงค่ะนั่งตัวตรงเดี๋ยวลายมือไม่สวย ดูที่บางคนเอ๊ะกอไก่นี่ยังไม่มีปากเลย ทำยังไงนะมาดูตัวอย่างคุณครูพันธ์นะคะเดี๋ยวคุณครูพันธ์จะลบ ลบแล้วนะคะจะเขียนกอไก่ใหญ่พร้อมกันเลยเอาดูเงยหน้าขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลากห้าครั้ง เป็นไงมันขาเบี้ยวเลยลูก ห้าลากลงมาตรงๆ เอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สามสี่ ได้หรือยัง เอานับพร้อมกันเลยนะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกดลบ อ่ะ หนึ่ง สอง ใครได้เรายกมือ ใครได้เรายกมือ เอามือลงลองเขียนดูเอาบนอากาศบนอากาศทำบนอากาศก่อนหนึ่ง เอาตามครูหนึ่ง สองสามสี่ นับครั้งที่สี่มันจะเป็นหลังคาใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ เอาก่อนที่จะเขียนเงยหน้าขึ้นก่อนดูครูอีกครั้งหนึ่งอ่าดูครูอีกครั้งหนึ่งเงยหน้าขึ้นลูกเงยหน้าขึ้น อ่า หนึ่งนับนับหนึ่ง สอง ใครเขียนได้แล้วยกมือ เอาลงมือเขียนเลยค่ะเขียนได้สวยตามครูนะลูกนะ ถ้าเราเขียนอยู่ในบรรทัดจะเป็นลักษณะนี้ นะจะเป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะลูกนะ เข้าใจหรือยัง อ่าเขียนดูค่ะสวยงามมากเลยค่ะ อย่าเพิ่งไปลูกหนูมานี่ก่อนลูกหนูนั่งนี่ก่อน อ่านั่งนี่ก่อนนะคะเดี๋ยวคุณแม่มาหาอยู่ตรงนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวปรับตัวนี้ก่อนตัวนี้ยังยังไม่ถูกต้องตามแบบปรับก่อนนะคะนับด้วยนะคะนับเป็นห้าครั้งคุณเล็กคะขอ ขอวิดีโอด้วยค่ะ มานี่ค่ะ อ่าดูค่ะดูนักเรียนเขียนกอไก่หนูเขียนถูกต้องตามแบบเลยหนูเขียนสวยมากลูกน่ารักที่สุดเลยทำเหมือนแม่นะลูกนะดูค่ะชื่อเด็กหญิงอะไรเนี่ยอู้น่ารักมากเลยลูกเขียนได้หนึ่งคนแล้วค่ะเขียนถูกต้องตามคุณครูพันหนึ่งคนแล้วค่ะเขียนให้ถูกนะลูกนะ อ่าเขียนหัวด้วยนะคะเขียนหัวด้วย เดี๋ยวผู้ชายผู้ชายได้ยังเริ่มได้ยังครับไหนดูสิลูก ค่ะการฝึกวันแรกของ การเปิดภาคเรียนนะคะเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งสอนโดยคุณครูพันตุลากันครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองมะแว่นนะคะเราจะต้องอให้นักเรียนเขียนสมุดนะคะโดยที่ครูเขียนเป็นต้นแบบให้นักเรียนก่อนแล้วให้นักเรียนคัดตาม เพื่อที่เราจะทบทวนในเรื่องของพยัญชนะค่ะให้นักเรียนเขียนพยัญชนะให้ถูกต้องตามแบบก่อนนะคะเราจึงเขียนผสมสระนะคะ อันนี้คุณครูพันธ์จะ สาธิตการสอนให้ดูนะคะอันนี้ก็เริ่มจากกอไก่นะคะครูเราต้องเราต้องเขียนต้นแบบให้กับนักเรียนก่อนนะคะนี่ค่ะเขียนต้นแบบให้กับนักเรียนก่อนนักเรียนขาเขียนให้ถูกต้องตามแบบเลยลูกอ่าดูดูตามตัวอย่างของคุณแม่บนกระดานเลยนะลูกนะนี่ค่ะ นี่ค่ะก็ ถ้านักเรียนเขียนยังไม่ได้ตามแบบเราก็ปรับได้เลยค่ะปรับปรับให้นักเรียนเขียนให้ถูกต้องตามแบบนะคะฝึกเขียนตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ นี่ค่ะเราจะทบทวนพยัญชนะฝึกให้นักเรียนเขียนพยัญชนะประมาณหนึ่งหนึ่งสัปดาห์ค่ะ โดยเราจะเริ่มเริ่มฝึกตั้งแต่อักษรกลางนะคะเริ่มฝึกจากอักษรกลางอักษรสูงอักษรต่ำตามลำดับให้ได้ทั้งหมด อ่าสี่สิบสี่ตัวนะคะนี่ค่ะ อ่านักเรียนบางคนก็อ่านั่งลงลูกโอเคค่ะบางลูกอันนี้ก็ต้องปรับนะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวปรับนะลูกนะเดี๋ยวลูกแม่นะเดี๋ยวปรับตามแม่บนกระดานนะลูกนะค่อยๆปรับนะลูกหันหน้ามาค่ะคุณลูกค่ะหันหน้ามาค่ะ ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ขอบคุณข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม คุณครูพันธ์ก็สาธิตให้ดูนะคะในเรื่องของการสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเป็นวันแรกของการเปิดเรียน นักเรียนก็จะเขียนพยัญชนะยังไม่ถูกต้องตามรูปแบบเราต้องมาปรับนะคะ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งต้องมาปรับค่ะ ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวคุณครูพันธ์จะมา สอนเพิ่มเติม ในในพยัญชนะตัวต่อไปนะคะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ